สวัสดีครับ เรามาเจอกันในคลิปสุดท้ายของอสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะ ก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของอตัว implication แล้วก็ equivalence กันนะฮะแบบเร็วๆนิดนึงนะฮะ โอเคเนื้อหาก็จะมีสองอันนะ implication ก็คือถ้าแล้วนะเท่าที่เราเคยเรียนมาตอนเด็กๆนะฮะ แล้วก็ equivalence ก็คือตัวนี้นะฮะหนังสือไทยจะใช้คำว่าก็ต่อเมื่อนะ ผมจะใช้ปนกันนะฮะ มันก็ในเมื่อและต่อเมื่อนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าก็ต่อเมื่อนี่มันจะสับสนนิดนึงตรงภาษาอังกฤษเพราะว่า implication นี่มันจะมีมีทั้ง if แล้วก็มี only if นะฮะที่เราจะเจอในภาษาอังกฤษนะก็เดี๋ยวจะไปตีความกันนะฮะโอเคเมื่อและต่อเมื่อก็คือ if and only if นะฮะประมาณนี้อ่ะโอเคนะฮะอ่ะทวนนิดนึงนะฮะจากคราวที่แล้วนะฮะเอ่อ proposition นะ proposition proposition ก็คือเอ่ออะไรก็คือประโยคนะฮะประโยคที่เราจะต้องการจะพิสูจน์หรือพิสูจน์ไปแล้วเลยแล้วแต่นะฮะหรือจะเป็นรวมเป็นสัจพจน์ก็ตามนะฮะก็เป็นประโยคทางคณิตศาสตร์นะที่มีค่านะฮะเป็นจริงนะฮะหรือเท็จนะฮะเราสามารถที่จะใช้ตัวแปรนะฮะแทนไปแทน proposition ได้นะฮะก็จะเรียกว่าตัวแปร proposition นะฮะตัวแปรประพจน์นะฮะเช่น p เท่ากับอย่างนี้นะฮะวิธีการเขียนของเราเนี่ยเราก็จะเขียนเท่ากับแล้วก็ตัวประโยคที่เราสนใจเราจะใส่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดด้วยนี้นะฮะเราจะใช้ format นี้นะฮะก็เวลาทำการบ้านอะไรก็พยายามใช้ format นี้เช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เราสามารถเอาตัวตัวเชื่อมนะฮะหรือว่าที่เรียกว่า logical operator นะตัวดำเนินการทางตรรกะนะฮะมาเชื่อมตัวแปรพวกนี้เข้าด้วยกันได้นะฮะเพื่อที่จะสร้างตัว propositional form นะฮะก็คือที่เราเราพูดมาแล้วนะฮะมีอยู่ สาม อันนะฮะอันนึงก็คือ conjunction นะก็คือ and นะฮะ disjunction ก็คือ or นะแล้วก็ negation ก็คือ not นะฮะก็ตัว not ย้ำอีกทีนึงนะฮะเพื่อเพื่อให้เหมือนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถือว่าเหมือนมาเริ่มเรียนใหม่เราเขียนกัน format นี้นะฮะตอนเด็กๆเราจะเขียนเครื่องหมายนี้เนาะเพราะว่าน่าจะหนังสือเรียนพิมพ์เครื่องหมายนี้ยากนะฮะหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ในทาง computer science จะใช้ใช้เครื่องหมายนี้เป็นหลักนะฮะ not ตัวนี้นะฮะโอเคเเราสามารถจะพูดถึง truth table ได้นะครับก็คือเราจะบอกว่าแต่ละ propositional form ต่างๆนะฮะมีมีค่าความจริงเป็นอย่างไร เมื่อตัวแปรต่างๆ มีค่าความจริงต่างๆ เราก็สามารถเอามาเขียนเป็นตารางแบบนี้ได้นะฮะตารางแบบนี้ได้ก็คือ เราก็ใส่ค่าไปว่า พี คิว เป็นอะไรแล้วเราก็ระบุว่า P and Q เป็นเท่าไหร่ P or Q เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ not P เป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ตาราง truth table นี่ก็เอาไว้ใช้ไล่เรียงค่าต่างๆนะฮะซึ่งเราก็ใช้ในตอนพิสูจน์ได้ด้วยนะฮะถ้าเวลานึกถึงสุดท้าย อันนี้จะเป็นพื้นฐานสุดละนะของการตีความแล้วก็ทำความเข้าใจความหมาย แล้วก็ค่าของ ค่าเชิงตรรกะของ นิพจน์พวกนี้นะฮะโอเค เรามาดู แบบหัดเร็วๆนิดนึงนะฮะตอนดูคลิปนี้ก็ลองคิดตามนิดนึงนะฮะก็ให้ลองหาใช้ truth table นะฮะหาค่าของ ของ p and not p แล้วก็ p or not p นะ โอเคเอ่อ ถ้าใครดูถึงนี้ก็ pause นิดนึงนะฮะแล้วลองไล่ไล่เขียนหน่อยหนึ่งนะฮะเอ่อผมผมอาจจะย้ำอีกนิดนึงนะฮะก็คือเวลาเราดูคลิปอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ทำตามบางทีเราไม่ค่อยเข้าใจนะฮะก็ถ้าทำตามก็จะช่วยได้อย่างเช่น ตอนดูพีทาโกรัสนะฮะถ้าเราลองอยากจะเข้าใจว่าวันนี้เราก็อาจจะต้องลอง ไล่ลองพิสูจน์ซ้ำดูนะฮะว่าว่าเราเข้าใจทำได้ไหมนะประมาณนี้อ่ะโอเค โอเคนะฮะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครทำอย่างนี้ก็ pause นิดหนึ่งก่อนก็ได้นะ อ่ะเรามาดูเฉลยกันนะฮะผมมีคอลัมน์ not p แถมให้นิดหนึ่งนะฮะโอเค p and not p นะฮะนั่นก็ true กับ false and กันก็ได้ false นะฮะ แล้ว false กับ true and กันก็ได้ false ส่วน true กับ false or กันก็ได้ true false กับ true or กันก็ได้ true นะอันนี้ก็เป็นค่าความจริงของ propositional form ทั้งสองอันนี้นะฮะทีนี้ สิ่งที่พิเศษก็คืออันนี้มันเท็จตลอดนะฮะตัวนี้เท็จตลอด ส่วนอันนี้จริงตลอดนะฮะ เรามีชื่อเรียกพิเศษเราชื่อเรียกพิเศษ นะ ก็อันที่ จริงตลอดนะฮะเราจะเรียกว่า tautology นะครับหรือสัจจนิรันดร์นะฮะ นะถ้าเป็นเท็จตลอดนะฮะถ้าเป็นเท็จตลอด เขาจะเรียกว่า contradiction นะฮะซึ่งจริงๆ อันนี้ เราจะเจอ contradiction ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคพิสูจน์ของเราในในหลายกรณีนะฮะ contradiction คือไม่มีไม่มีทางเป็นจริงนะไม่มีทางเป็นจริงนะ ภาษาไทยก็จะเรียกว่าข้อข้อขัดแย้งนะฮะข้อขัดแย้ง อันนี้ก็คืออะไรนะสัจจนิรันดร์ ไทยก็อันนี้จะเป็นข้อขัดแย้ง นะหรือไม่แน่ใจว่าจะมีคนเรียกว่าเท็จนิรันดร์หรือเปล่าแต่ว่า เที่ยวไปก็จะใช้คำว่าข้อขัดแย้งนะข้อขัดแย้ง contradiction นะจะมีบทบาทมากนะฮะเราจะเจอบ่อยกว่า tautology ด้วยซ้ำเอาจริงๆนะฮะอ่ะโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูตัว operator ใหม่ของเรา สอง อันนะฮะอันแรกก็คือ implication นะ implication เอ่อถ้าให้ p กับ q นะฮะ implication p imply q นะฮะทีเราก็จะเรียกว่า if p then q บางทีเราจะเรียกว่า p imply p imply Q นะฮะ ถ้า P แล้ว Q นะฮะถ้า P แล้ว Q นะฮะ อันนี้นะฮะเอ่อก็จะความหมายก็จะเป็น if P then Q นะฮะมันจะบอกว่าถ้า P จริงนะฮะ ถ้าประโยคนี้จริงนะฮะประโยคนี้จริง มันจะรับประกันว่าถ้า P จริง Q ก็จะต้องจริงด้วยนะ นี่เราลองมาใส่ใน truth table ดูครับว่า ว่า ตัว implication มันจะมันจะมีจริงเท็จยังไงนะฮะโอเค ถ้า P จริง Q จริงก็สังเกตว่าไม่มีอะไร ขัดแย้งกับอัน proposition ตัวนี้นะฮะ เราได้ว่านี่เป็นจริงนะฮะ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ อันนี้ไม่ตรงนะฮะ เพราะตรงนี้บอกว่าถ้า P จริง Q ต้องจริงด้วย อันนี้ก็จะเป็นเป็น false ไป แต่ สอง เคสนี้อาจจะดูงงนิดนึงนะฮะ ถ้า P เป็นเท็จนะฮะ สังเกตประโยคนี้ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับการที่ P เป็นเท็จเลยนะฮะ เพราะพูดเฉพาะ P เป็นจริง เพราะนั้น แปลว่าไม่มีการขัดแย้งอะไรกับประโยคนี้ เพราะนั้นเราก็จะให้ สอง เคสนี้เป็นจริงไปด้วย ซึ่ง สอง เคสนี้นี่หลายคนอาจจะงงนิดนึงนะฮะ มันว่ามันทำไมมัน มาอย่างไงคือถ้าถ้าเป็นภาษามนุษย์นี่เคสสองนี้จะจะเป็นความงงนิดนึงนะโอเค แต่ว่ามันไม่ขัดแย้งอะไรกับประโยคนี้ เพราะประโยคนี้พูดแค่ พูดแค่ P เป็นจริงนะฮะถ้า P ไม่เป็นจริง จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ประโยคนี้ไม่ไม่ไม่มีผลนะฮะโอเคสองเคสหลังนี้งงนิดนึงนะฮะโอเค สังเกตว่านะฮะ ถ้าถ้า P เป็น false นะฮะ อันนี้จริงตลอดนะฮะเราจะเรียกว่าเป็น vacuously true นะก็คือจริงแบบแบบจริงไปเลยจริงแบบอยู่ในอยู่ใน สุญญากาศไปเลยนะครับ vacuously ก็คือแบบ vacuum นะฮะ โอเค ทีนี้มันจะตีความ นิดหนึ่งนะฮะ ในภาษามนุษย์นะฮะในภาษามนุษย์เราบอกว่าถ้าถ้าแล้วเนี่ยนะฮะถ้านี้แล้วเนี่ย มันจะถ้า P ไม่จริงบางทีเราจะพยายาม imply ว่า Q ไม่จริงด้วยนะแต่ว่าในทางคณิตศาสตร์ ในทาง logic แล้วเนี่ยถ้าใช้ประโยคนี้มันจะ strict กว่านะโอเค มันมันจะไม่มันจะไม่พูดกรณีที่ P ไม่จริงนะ การที่อธิบายอันหนึ่งนะฮะเเราก็สามารถพยายามอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรลองลองดูก่อนนะฮะ คือถ้าประโยคนี้ ถ้า P เป็นจริง Q จะต้องจริงด้วยเนี่ยมันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการที่ P เป็นเป็นเท็จ นะฮะเพราะฉะนั้นมันสนใจแต่ว่ากรณีที่ที่ P เป็นจริงเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ค่าความจริงของประโยคนี้การที่ประโยคนี้จริงนะฮะ เราพูดใหม่นะฮะถ้าถ้าประโยคนี้จริง เรารับประกันอะไรได้บ้างเรารับประกันได้แค่กรณีที่ P เป็นจริงเท่านั้นนะ การที่ P เป็นเท็จ เราไม่ได้หมายเราไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับ Q เลยนะเพราะฉะนั้น Q เป็นอะไรก็ได้ไม่ไม่ขัดแย้งกับประโยคนี้เพราะฉะนั้น เราก็เลยให้ประโยคนี้เป็นจริงไปด้วยนะประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้น ถ้า เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าอันนี้เป็นจริงแล้วเนี่ยมันมันไม่ขัดแย้งกับ ถ้า Q เป็น false แล้วนี่เป็น false แล้วก็ Q เป็น true เมื่อนี่เป็น false นะครับนั่นก็ ก็เลย เราก็เลยได้ได้ truth table มาเป็นอย่างที่เราเราไล่เมื่อกี้นะเพราะฉะนั้นคณิตภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างเข้มงวดกว่าภาษาธรรมชาติ ถ้าเราต้องการได้สองทางเราจะต้องใช้ อธิบายแบบอื่นนะอธิบายแบบอื่นโอเคทีนี้เวลาเราเจอประโยค เมื่อกี้นะฮะพอเรา จำเรื่อง and or not ได้นะเวลาเราเจอประโยคที่ซับซ้อนเราสามารถแตกประโยค ออกมาเป็น ตัวประโยคย่อยๆ ข้างในแล้วก็ใช้ and or not ในการเชื่อมกันกันได้ ทีนี้ถ้า ถ้า implication ล่ะนะครับ ในภาษาธรรมชาติโดยมากเราก็จะเขียนประมาณนี้ ถ้าเกิด ในเชิงสัญลักษณ์นะฮะใน propositional form เป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย ในภาษาธรรมชาติที่เราจะเขียน q if q q if p นะฮะมันจะดูย้อนกลับกันนิดนึงนะฮะหรือว่า when p then q นะฮะเมื่อ p then q หรือไม่ก็ if p then q อย่างนี้นะฮะส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งมันจะงงนิดนึงนะฮะก็คือ p only if q นะมันจะดูกลับข้างนิดนึงนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เรามาตีความประโยคเหล่านี้นะฮะ ถ้า ถ้าคุณไม่ได้นอนพอนะฮะคุณจะ รู้สึกมึนมึนมึนนะฮะสมมติว่าให้อันนี้เป็น P อันนี้เป็น Q นะฮะประโยคนี้ก็คือ P ถ้านอนไม่พอใช่ไหมก็จะ imply Q โอเค ทีนี้ถ้าเอาลองดูเพิ่มเติมนะฮะ ถ้า eat a lot and you do not have enough exercise you get fat นะฮะ ก็ถ้าคุณกินเยอะนะฮะเป็น A ถ้า have exercise เป็น B นะ fat เป็น C นะฮะเราก็จะเป็น A and not B imply C อย่างนี้เป็นต้น นะ อันสุดท้ายนะฮะ you can get A from this course only if you work fairly hard only if เนี่ยมันจะมันจะสับสนนิดนึงนะ คุณจะได้ A จากวิชานี้นะฮะ ต่อเมื่อนะเราใช้ว่าต่อเมื่อ หรือว่า only if นี่ก็คือแบบ if แบบนี้เท่านั้นนะฮะก็คือต่อเมื่อเราใช้ไปต่อเมื่อ แต่มันจะสับสนนิดนึงกับก็ต่อเมื่อเนาะแต่ว่าเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะถ้าถ้าถ้ามันสับสนโอเค เอ่อคุณจะได้ A จากคอร์สนี้นะฮะ ถ้าคุณทำงานหนักโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปเนาะ โอเค เรามาตีความกันครับ ให้ R นะครับเป็นประโยคนี้ นะฮะเราเมื่อไหร่จะเราคิดว่าประโยคนี้จริงเนาะ โอเคถ้าคุณทำงานหนักเราได้ A จากวิชานี้เนาะ เอ่อเราก็ สังเกตว่า P ได้ A Q ทำงานหนักได้ A อะอย่างนี้ก็ก็จริงนะไม่สับสนอะไร ถ้า ถ้าเอ่อ ถ้าไม่ทำงานหนักเราได้ A อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราบอกว่าจะได้ A ต่อเมื่อก็คืออันนี้ต้องเกิดขึ้นเท่านั้นถึงจะเกิดอันนี้ได้ นะฮะอันนี้ต้องเกิดเพราะนั้นอันนี้ไม่จริงแล้วนะฮะเป็น false ทีนี้ มันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิด เราทำงานหนักแต่เราไม่ได้ A นี่คือคำถามต่อไปนะฮะ สังเกตว่าเขาบอกว่าจะได้ A ต่อเมื่อทำงานหนักไม่ได้แปลว่าทำหนักงานหนักเราจะได้ A โอเคไหมฮะ ทำงานหนักไม่ได้ A ก็ได้นะเพราะนั้นอันนี้ก็ ก็จริงถือว่าไม่ขัดแย้งกับประโยคนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จริงคือไม่ทำงานไม่หนักแล้วก็ไม่ได้ A เพราะฉะนั้นเคสที่มันจะงงก็คืออันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่จะสร้างความงงเลยนะฮะ เขาบอกว่าจะได้ A ต่อเมื่อทำงานหนัก ไม่ได้บอกว่าทำงานหนักแล้วจะได้ A แต่ว่าถ้าไม่ทำงานหนักเนี่ยไม่ได้ A แน่ๆ นะฮะถ้าไม่ทำงานหนักไม่มีทางได้ A นะเพราะฉะนั้น ไม่ถ้าไม่ทำงานหนักสังเกตว่าไม่มีทางได้ A ถ้าถ้าไม่ทำงานหนักไม่ได้ A อันนี้ไม่เป็นไรถ้าไม่ทำงานหนักได้ A อันนี้ไม่จริงละขัดแย้งกับประโยคนี้นะเราก็จะได้เป็น เป็น truth table ออกมาหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราพอจำได้นะครับ อันนี้จริงเท็จจริงๆอ่ะเพราะนั้นมันอันนี้มันก็เหมือนกับ P imply Q เลย จริงนะอันนี้จริงเท็จจริงๆนะเหมือนกันเลยนะฮะ เพราะนั้นก็จะ logically equivalent อันนี้นะมันก็จะเขียน R เพราะนั้นประโยคนี้นะฮะ you get A from this course สมมติว่าอันนี้เป็น A อันนี้เป็น B เอ่อ A only if B เนี่ยก็คือจริงๆก็คือ A imply B มันมันภาษามันจะดูสับสนนิดนึงนะฮะก็คือมันก็แปลว่าความหมายมันจะ if A then B เหมือนกัน หรือว่าจะเขียน A only if B ก็ได้นะฮะ ทีนี้ต้องจำไหมนะต้องจำไหมเเวลาอ่านภาษาอังกฤษนะฮะเราก็ต้องตีความนิดนึงนะฮะแล้วก็พยายามอย่าตีความไปไกลกว่าสิ่งที่เขารับประกันนะฮะภาษาไทยเนี่ยผมจะพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่ามันสับสนนิดนึงว่าต่อเมื่อก็ต่อเมื่ออะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นถ้าถ้าไงเราก็ดูภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนนะฮะ โอเคทีนี้ตัวตัวดำเนินการทางตรรกะอีกอันหนึ่งนะฮะที่เราที่เราจะพูดถึงก็คือ if and only if นะ if and only if นะ โอเคก็คือถ้าถ้าเราให้ p และ q นะฮะ ตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นแทนประโยค if and only if q นะ ตัว ความหมายมันก็คือจะเท่ากับ if สองด้านนะฮะความหมายเดียวกันเลยนะฮะประโยคนี้นะก็คือ ปกติเรามี p imply q แล้วนะฮะเวลา ที่ภาษาธรรมชาติมักจะ imply กลับกันด้วยเพราะนั้นเราก็จะมีตัวนี้กลับมา ซึ่งตัวนี้อันนี้บางคนก็เขียนนะ q imply p นะความหมายเดียวกันนะฮะลูกศรกลับไปกลับมาได้แต่ว่าเราก็สลับข้างให้มันถูกแล้วกัน นะก็คือไปกลับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้นะฮะจะสมมูลกับอันนี้นะฮะ equivalent กับอันนี้ โอเคเพราะฉะนั้นเราลองมาดู truth table กันนะฮะ p imply q ก็ตามเดิมนะฮะจริงเท็จ จริงจริง ส่วน Q imply P นะก็จริง ถ้า Q เป็นเท็จ P เป็น Q เป็นเท็จนี่อะไรก็จริงใช่ไหมฮะ แต่ถ้า Q เป็นจริง P เป็นเท็จไม่ได้ก็เป็นอันนี้ ทีนี้จับ and กันนะก็จะจริงเฉพาะเคสที่จริงทั้งคู่นะฮะก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ที่เหลือเป็น false นะนั่นก็อันนี้ก็เป็นจริง จริงแล้วก็เท็จเท็จโอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้าจะดูง่ายๆก็คือมันจะจริงเฉพาะตอนที่มันเหมือนกันนะฮะคือถ้าจริงก็จริงทั้งคู่ เท็จก็เท็จทั้งคู่ แบบนี้นะฮะโอเคนะฮะแปลว่าถ้าอันหนึ่งจริงอันหนึ่งก็ต้องจริง ถ้าอีกอันหนึ่งเท็จอีกอันหนึ่งก็ต้องเท็จไปเหมือนเหมือนกันนะฮะโอเค ทีนี้เอ่อมันก็จะมีความสับสนได้ได้บ้างนะฮะโอเคทีนี้มันยังมีศัพท์เกี่ยวข้องกับ implication นะฮะนิดหน่อยนะฮะซึ่งเราจะใช้คำพวกนี้บ้างนะฮะใช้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 ไม่ถึงกับบ้างบ่อยเหมือนกันนะอันแรกก็คือ converse นะฮะก็คือกลับข้างของมันนะฮะคือถ้าเกิดคุณมี implication p imply q นะฮะ converse ของมันก็คือ q imply p ซึ่งความหมายไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องตรงกันเนาะนะฮะเช่นถ้าฉันมีโทรศัพท์ ฉันจะเอามาที่ห้องนะฮะถ้า converse ของมันก็คือ ถ้าเอาโทรศัพท์มาที่ห้อง ฉันก็จะมีมันก็จะกลับข้างกันนะโอเคทีนี้อีกอันนึงก็คือ contrapositive ของประโยคนี้นะ contrapositive ของประโยคนี้ก็เอ่อก็คือเอ่อถ้าถ้าเรามี p imply q ตัว contrapositive ของมันก็คือ not q imply not p ถ้าฉันไม่เอาโทรศัพท์มาที่ห้อง ฉันก็จะไม่มีนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นมาทวนนิดนึงนะฮะ อันนี้ถ้าใครดูคลิปอยู่ก็ลองทำนิดนึงนะฮะโอเค p imply q อันนี้ก็ธรรมดาเนาะ two อ่า two two นะเพื่อนมันนะฮะอ่า converse ของมันนะฮะนะ converse ของมันก็อันนี้จริง อันนี้จริง อันนี้เท็จอันนี้จริงนะส่วนอ่า contrapositive contraposition นะ contrapositive นะฮะเอ่อ contraposition ของมันก็เอ่อ not q imply not p ได้อะไรนะฮะลองลองไล่ดูนะฮะ ถ้าเราลองไล่ดูนะฮะอ่าลองลอง pause วิดีโอนิดนึงนะฮะแล้วก็ลองไล่ดูอ่ะถ้าไล่เสร็จแล้วเราก็จะมาเห็นว่าอันนี้จริงๆก็ not q imply not p นะเพราะฉะนั้นถ้าก็ q เป็น true นะฮะก็จะจริงไปตลอดเลย true true ถ้า q เป็นถ้า q เป็นเท็จประโยคนี้ก็จะเป็นจริงนะถ้า q เป็นเท็จประโยคนี้เป็นจริง แล้ว q เป็นถ้านี่เป็นจริงแล้วก็จะเป็น true true ไปแต่ถ้าเกิด q เป็นเท็จ not p ก็เป็นเท็จนะฮะอันนี้เป็นจริงจริงเท็จก็จะเป็น false นี่นะสังเกตว่า ความหมายมันเกิดเหมือนกันเป๊ะเลยนะเกิดเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้น contraposition เนี่ยก็คืออันนี้เหมือนกันนะฮะ equivalent กัน สิ่งที่เราทำเมื่อกี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าพิสูจน์ประโยคนี้นะฮะประโยคนี้ว่าอันนี้คู่นี้สมบูรณ์กัน แต่เราพิสูจน์ด้วยด้วย truth table ก็คือไล่ไล่ทุกกรณีนะฮะโอเคสำหรับตรงนี้ก็คือหลายคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะฮะตอนมัธยมเราก็ถือว่าเป็นการทวนไป เดี๋ยวสัปดาห์นี้ตัวเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะฮะสัปดาห์วันพฤหัสนะวันพฤหัสเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเรื่องตรงนี้นะฮะก็น่าจะเจอกันในใน Discord นะครับแล้วก็ทำรหัสก็ทำทำไปพร้อมกันนะฮะ ที เอ ก็จะมานะฮะก็จะเรียกถามได้ แล้วก็ผมก็จะเรียกทุกขั้นให้ส่งงานในใน Discord เนี่ยแหละนะฮะโอเค เดี๋ยวเจอกันครับวันพฤหัสสำหรับ lecture part ของวันอังคารนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ